สวัสดีครับวันนี้แบทแมนกับ
มามิฝนครับ
จะมาเล่นแบบ
เพื่อนเรนโบว์ในเกม
Roblox ครับ
เกมนี้มันมีหลาย chapter ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเข้ามา chapter อะไรกัน
เราเข้ามากัน chapter สองแต่เราแค่วับมา chapter หนึ่งเฉยๆ
อ่ะ ตกลง chapter หนึ่งหรือ chapter สอง
อ่างั้นเราขึ้น chapter เราเราอยู่เรา
เล่น chapter หนึ่งก่อนดิ
มันมีมายืนมันวงวงเวลายืนวนวงอ่ะวงตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่วับเดี๋ยวเดี๋ยวก็วับเข้าไปก่อนอีก
ไหน
ขึ้นรถกัน
อันนี้อยู่ chapter หนึ่งหรือ chapter สองเนี่ย
chapter หนึ่งเมื่อกี้เราเข้ามา chapter สองแล้วแล้วก็เราเข้าประตูมา chapter หนึ่งครับ
อ่ะ ขึ้นรถไหม
ไม่ต้องขึ้นรถรอรอให้มันขึ้นรถเอง
ก็คือรอให้เต็มสิบห้าใช่ไหม
แล้วก่อน อ้อค่ะไปโดนปิดเสียงเปิดเสียง
อ๋อ ไปทัศนศึกษา
ทัศนศึกษาในโรงเรียนเรา มันเป็น chapter สอง
chapter หนึ่งของมี chapter หนึ่ง
เอ้า
chapter
อันนี้มันเป็น chapter สองถ้ามันมีดาวน์โหลดแบบนี้แปลว่าเป็น chapter สอง
แต่เมื่อกี้มีเห็นของแบทมันขึ้นว่า chapter หนึ่งนะ
ไม่ถ้ามันขึ้นแบบนี้มันเป็น chapter สอง
ก็เขาเขียนอยู่ว่า chapter หนึ่งเอาเล่นเลย
ก็ถ้ามีตรงนี้แปลว่ามันเป็น chapter สองพอยูทูบเบอร์เขาบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ก็แปลว่า chapter สอง
แต่ในเกมเขียน chapter หนึ่งต้องเชื่อเกมสิ อ่ะมาเกมเริ่มต้นไม่ต้องเถียงกันแล้วครับ
ก็มันชัด
เล่นได้แล้ว
ก็มัน chapter สองอ๋อเอ้า มันเหมือน chapter หนึ่งดิ
ครับขึ้น ก็ chapter หนึ่งไงครับ ขึ้นมาในรถบัสนะคะ เขาบอกให้ไปทัศนศึกษา เมื่อกี้อ่านดิ
วับ
เขาบอกว่าอะไร อ่านว่าอะไร
อุ๊ยเสียงเปิดปิดจนไม่ดี
อย่าไปโดนเสียง อ่านว่าอะไร โลก
โลกแตก
แปด รถบัส
เอาเมื่อเมื่อกี้มีคนมาหมุนหมุนมีคนมาหมุน มีคนมาหมุน
อืม
เขามาหมุนป้ายเราอะ
อุ้ย รถชน
อุ๊ยเพื่อนโดนเลย
ทุกคน บาดเจ็บกันหมดเลย และเพื่อนก็โดนลากไปค่ะ
ไม่ได้ลากไปค่ะ
อย่า อย่าโดน อย่าโดนปุ่ม บอกยินดีต้อนรับ อ่านด้วยครับ
หนูอ่านในใจ
บอกเลย ฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณ
อ้าว เราต้องไปเก็บบล็อกให้หมดที่ตก
สิ่งที่คุณต้องการทำคือ
ให้เราไปเก็บบล็อกมาวางไว้ตรงนี้
อ่านไม่ทัน
เก็บบล็อกให้ครบยี่สิบสี่อัน
ช่วยกันใช่ไหม ช่วยกันเก็บบล็อกหา
ช่วยกันเก็บนี่ไปเจอละสีเหลืองกับสีแดงเอา
ออกไปหาข้างนอกใช่ไหม
ใช่ ถ้าสัตว์ประหลาดมาเราก็ปิดกล่องเราปิดกล่องได้
โอ้เพื่อนเก็บไวมาก
มา
อ๋อ ถ้าสับ
มามามา
ไหนอะเรามียังไม่มีกล่อง
เพื่อนเพื่อนเขาปิดกล่องอะมามีก็กดตรงนี้ที่ตัวเองเป็นกล่องแล้วไม่ใช่
อ๋อ
เห็นเพื่อนปิดกล่องแมทก็เลยเชื่อ วิ่ง ตอนนี้ไม่มีใครแบ่งกล่องไปเลยเนี่ยไปได้กล่องละอันหนึ่ง
แล้วไม่ไปเอาไปเรียง
อย่าเพิ่งนะเราเก็บกล่องให้เยอะก่อน
เก็บกล่องตรงไหน กล่อง กล่องแบบไหนอะ
กล่องที่มันวางไว้ที่พื้นตลอดอ่ะ
ก็คือทุกคนเก็บแล้ว
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเอาอันหนึ่งเก็บแล้ว
อ๋อ ยังไม่เห็นเจอสักอัน
เดี๋ยวแบทเอากล่องมาวางวางที่บล็อกตรงนี้กันมาวางละ วางนี่ไง
อ๋อ อ๋อ แล้วก็จะเขียนว่าสองในสี่อ๋อเข้าใจแล้ว
ได้ตังมาสิบบาท ได้เกี่ยว ไม่ให้ไปทางนี้ เปิดประตู สามารถซ่อนในนี้ได้อ้อไม่ได้ซ่อนนี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก็นึกว่าท่อโพโพ ห้าเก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 ้า ท่อ
คนอื่นหาบล็อกกันไวมากเป็นเจ็ดแล้ว
แปดแล้วนี่ไม่ได้เจ็ดนี่เจอหมามีพอดีเลย
อืม หมียังเก็บบล็อกไม่ได้สักอัน
แบทเก็บไปแล้วสองอัน แบทเป็นคนไปวางคนแรก ก้มเลยหล่นรูมา อุ้ยไปปีนท่อทำไมก็ไม่รู้ ช่วยหาบอก มีคนหาได้สิบอันแล้ว
เหลืออีกสิบสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้ามาเจอจุดเริ่มต้นอะไรเนี่ย เออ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 
อ๋อ
อืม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  แก้ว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 
มีคนเล่นอยู่กี่คนเนี่ย
นี่คือท่ออะไร ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เดี๋ยวดูตารางอันดับให้
ตารางลำดับหนูหนูหนู
มีคนเล่นอยู่สี่คนถึงว่าหาช้ามาก เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งกล่อง
เดิน
กดไปที่กล่องใช่ไหม
หนึ่ง ไม่ใช่เดินเดินโดนเดินเหยียบอ่ะ
อืม
อุ้ยมาปิดกล่อง
เอ้ยอ้าวโดนตายอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
ไม่ทันนะ
ตายเหรอ
คุณตาย
อุ้ย หมาไม่ตาย
แล้วตายแล้วทำยังไงอะได้เล่นต่อปะ
ไม่ได้เล่นต่อแต่ดูคนอื่นได้หมา
เอ้า
หมาไม่ดูแบทหรอ
อดเล่นเลย
หมามีดูแบทแทนโอเคเด้
เนี่ยเขาบอกว่ากลับไปที่ล็อบบี้เล่นอีกครั้งเล่นได้ใช่ไหม
เล่นอีกครั้งแต่เราก็ไม่เจอกันแล้วนะ
อ๋อ โอเค งั้นรอแบทก่อน
มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
อืม ถ้า Rainbow Friends ใช่ไหมนะ
ใช่
ถ้าตัว Rainbow Friends มาเราก็ต้องหยิบกล่องเข้ามา ปิด เพื่อไม่ให้
มอมา
Rainbow เห็น
เหลือ
ตอนนี้แบทแมนกับเพื่อนช่วยกันหาได้
เก็บได้ยี่สิบเหลืออีกสี่กล่องแล้ว
เออไปช่วยเพื่อนหา
เหลือ เหลืออีกสี่คนเหรอ
แล้วถ้าสมมติว่าได้ยี่สิบสี่กล่องก็จะผ่านด่านต่อไปใช่ปะ
ใช่ด่านต่อไปคือเก็บของเหมือนเดิม ไปก่อนละ นี่นะให้ให้แบทตายก่อนนะคลิปต้องจบแน่นอน จบชีวิต ปิด เสียงนี้แปลว่ามาแน่นอน
เสียงมา
เปิดเสียงหน่อย เปิดหรือเบา อุ๊ย เสียงดังเกิน จะเปิด เปิดเยอะๆอาจอาจจะให้เพื่อน
อืม
ให้เพื่อนเพื่อน ให้เพื่อนเพื่อนอะไรอะตื่นเต้นนะ
ใช่เปิดเสียงดังให้เพื่อน
อุ๊ย มา
เพื่อนเพื่อนหรือเรา
มาแล้ว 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 มาแล้ว
แอปแอปแอป
แอบแอบแอบ มาเร็ว เบาหน่อย
รู้รู้ได้รู้ได้ไงว่ามา
ถ้ามันมีเสียงตืบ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 เสียงแบบเนี้ย แปลว่ามันมามันก็ปิดก่อน
อืม
ถ้ามันมีเส้นเหลืองๆก็แปลว่าไอ้ตัวสีส้มจะมา ตัวสีส้มมัน มันเหมือนจิ้งเหลนมากเลย มันชื่อ orange ส่วนสีน้ำสีน้ำเงินมันชื่อว่า blue ตัวสีเขียวชื่อ green ตัวสีเขียวมองไม่เห็นเลย
ตอนนี้ เก็บได้ยี่สิบกล่องอยู่
อุ๊ย ครบยี่ยี่สิบสี่กล่องแล้วครบแล้ว
อ๋อแสดงว่าเพื่อนเก็บ
ได้ตังมาแล้ว ได้ตังมาแล้วสามารถซื้อของได้ ซื้อเบาะ มีร้อยสามสิบสามารถซื้ออันนี้ได้
อ๋อซื้ออะไรไป
อ้อซื้อไม่ได้ เพราะต้องใช้เพชรด้วย อ้อซื้อได้
ซื้ออะไรมา
ซื้อแล้ว อุ้ยเจ้าสีเขียว ซื้อสีสีเขียวมา มันมีมีตังเท่าไหร่อ่ะขอดูหน่อย ศูนย์เพชรศูนย์
ศูนย์ อ่ะไม่ได้เล่นต่ออ่ะแบท
แบทเปลี่ยนลายกล่องแล้ว
แบทมีไม่ได้เล่นต่ออ่ะ
โง่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูแบทเล่นเฉย
เอา อดเล่นเลย
อดเล่นไม่เป็นไร มามีดูที่เครื่องมามีดิ
ดูอยู่
อ๋อ บอกให้ดูเครื่องมามี
ดูก็ดูเครื่อง
ดูเครื่องแม่ทำไมดูเครื่องมามีแทน
ก็จะพูดใส่เครื่องไง
มันก็มีเนี่ย อ๋อ มันใช้กล่องใหม่แล้ว กล่องสีใหม่
แบทยอมตายแล้วมาเล่นใหม่กับมีไม่ได้เหรอมีเริ่มเล่นเป็นแล้ว
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อน
เออ reset มาเริ่มเล่นกันใหม่ดีกว่า
เริ่มเล่นใหม่
ตอนแรกมันมีเล่นยังไม่ค่อยเป็นนะคะเพื่อนๆเลยตายไวไปหน่อยแต่นี้เขาเข้าใจแล้วกลับไปที่ล็อบบี้นะ
ตายละ ฆ่าตัวตายได้ได้เดี๋ยวไปที่ล็อบบี้เลย ไป
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ที่ล็อบบี้
อืม
เหมือนมีเริ่มเล่นเป็นแล้วนะ
ใช่ครับ ไปเข้าไป เข้าไป
เข้าวงไปเลย เอ้า มันเป็น chapter สองนี่ มันเป็น chapter สอง
เข้าไป chapter สองไงเอาเอาไปไหน
ไม่เป็นไรเราไป chapter หนึ่งต่อ
เอาให้มีเข้าหรือออกเนี่ย
chapter หนึ่ง
นะมี่
งั้นเราไป chapter สองเห็นไหม เราจะได้เก่งไง
เข้ามาแล้วเนี่ย
งั้นเราไป chapter สองตรง
อ้าวไม่ต้องออกก่อน หนีมา chapter แบทออกไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้เล่นด้วยกัน ออกมารอมีก่อนเดี๋ยวมี reset ฆ่าตัวตายก่อน รอมีก่อน
เอ้า
รอก่อนรอก่อน
มันมีเข้าไปทำไม
ก็มีไม่รู้ว่าเขาเข้าอันไหน ดันเข้ามา chapter สองเมื่อกี้เราเล่น chapter หนึ่งไปแล้ว งั้นเราไปลองเล่น chapter สองกันบ้าง
ใช่ chapter
แต่ว่าคลิปนี้เราจะแค่ chapter หนึ่ง
เราเอา chapter สองด้วยดีกว่า
แต่มันจะได้คนละคลิปไง
เข้าไปได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าเลยกด
มันจะได้เป็นคนละคลิปไงลูก
กดฆ่าเลย ปุ๊บหมดไม่ตาย
แล้ว chapter หนึ่งกับ chapter สองเล่นเหมือนกันไหมครับ
คุณตาย เหมือนกันเก็บของเหมือนกัน
จะมาใกล้ๆแล้วเสียงจะได้เข้า
คือมี กดนี้ต่อ แล้วคุณหมามีก็จะวักมานี่ยืน
มายัง
ยืนเคารพธงชาติเลย
ไป chapter หนึ่งหรือ chapter สอง
แขนเตี้ย สองสองเลยคลิปสิบนาทีแล้ว
เดินตรงไปเลยเหรอ
ยืนเดินตรงไปเลยครับผม
เข้ามาสิ
แล้วก็
สามคนแล้ว
แต่อียี่สิบห้าวินาทีถึงเขาจะพาเราวับไปมันมีเดี๋ยวไปจะออกไปทางนี้ได้นะ ดูนะ
อย่าเพิ่งดิเข้ามาดิเดี๋ยวก็ไม่ทันสิบหกวิแล้ว
เอ้าเบ็ดออกแล้วเบ็ดออกเมื่อกี้เบ็ดออกทางนี้ได้เพราะว่ามันมี มันมีแต่ไข่ตรง
สิบสองคน สิบสามคน
สิบสี่อะสิบห้า
สิบสี่สิบห้าคนเต็ม
อ่ะ อ่ะ สามสอง
หนึ่ง
หนึ่งไป
ไป ปีนข้ามรั้วอ่านด้วย
เออ ว่า
เอามาใกล้ๆเซาเสียงมามีเบา ต้องเอาเครื่อง
เก้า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 
มาใกล้ๆ ตอนนี้เล่นไปกี่นาทีแล้ว
เล่นมากี่นาทีอะสิบสิบเอ็ดนาที
สิบเอ็ดนาที จะได้ผ่านหนึ่งด่านไหม
เหลืออีกสิบเก้าเหลือเหลืออีกเก้านาทีเราจะจบคลิปเลย
รับ กำลังรอผู้เล่นอื่น
ทำไมของไม่มีเต็มหลอดแล้วแบบไม่เต็ม
สรุปว่ามีคนเข้ามาได้อ่ะสิบคนละ
แบตแบตสิบสิบทับสิบสี่คน
อืม อ่านดิ
เกมเริ่มต้น
โอ้โห อ่านเก่งแล้ว ไป อันนี้ต้องหาอะไรอ่ะ ต้องรอก่อนใช่ไหม
ต้องรอดู นี่
สรุปเมื่อกี้เข้ามากันกี่คน สิบสี่หรือสิบห้า
อืมสิบห้า
โหวตข้ามคืออะไร
กดข้ามว่าเราจะกดแล้วถ้าครบสิบแล้วเราก็จะข้าม เราไม่ต้องรอคุย
อืม
จากกระดิกกระดักกระดาโอ
อะไรกัน
เพื่อนเด่น แบท เอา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 แปะละแปะละ
ต้องกี่คนโหวต
โหวตสิบคนถึงเราจะข้ามไปไม่ต้องคุยกับลุงลุงพูดมากคนนี้
ที่นี่ทำไมคนทุกคนไม่ช่วยฉันหา ไฟ
ไฟสัญญาณ S
ทำไมคุณลุงพูดนานจังเลย
O บอกแล้วครับ
เก้าโหวต
มาแล้วเลดด็อกเตอร์ กดปุ่ม
ตูม
โต มาแล้วตืดตืดตื
โอ้
ด
chapter สองมีสัตว์ประหลาดกี่ตัว
มีหนึ่งสองสามสี่
สองตัวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่มันเดี๋ยวเดี๋ยวรอบรอบที่สองมันมีเพิ่มมารอบที่สามก็เพิ่มมา
เหรอ
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้
มีมีสี่ตัว
อันนี้ให้หาอะไรอะคะ
เดี๋ยวดูก่อนมีให้หาหลอดไฟ S O สัญญาณไฟ S O S S
ถ้าถ้าสมมติว่า Rainbow Friends มาต้องเอากล่องปิดใช่ไหม
ใช่ มันมีเบ็ดเปลี่ยนลายกล่องกันนะ
อืม
มันมีอยากดูไหมล่ะครับ อยากดูลายกล่องแบบนี้ นี่ก็คือลายกล่อง
นี่ที่แบทถือใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนแล้ว มันไม่ดู
เสียวสัตว์ประหลาดมามาก แบทที่ไหนเนี่ยมีไปอยู่ใกล้ๆแบทได้ไหม
ไม่ได้
แบทจะได้คอยบอกเพราะว่าเครื่องมีปิดเสียงไว้ไง
เอาละไม่บอก
เครื่องมีปิดเสียง
อ๋อ
แล้วพอสัตว์ประหลาดมามีก็เลยไม่รู้ไง
ได้ได้ได้อยู่ มาดิ มา
อยู่ตรงไหนล่ะครับ
มามีปิดกล่องทำไมมันจะเดินช้ากว่าคนเดินนะ
อ่ะ อ๋อ ถ้าสัตว์ประหลาดมาบอกด้วยนะ
โอเคครับ มาแล้ว นะ
ยังไม่มีใครเจอเลย
ไปทำไม มามี นั่งดีกว่า มาแล้ว ไอไอตัวนี้ตาบอดตัวนี้ตาบอดถ้าถ้าเราอยู่ใกล้มันเราเราเดินอ่ะเราจะโดนมันกินแล้วเราเสียงดังอ่ะเราก็จะโดนกิน
อ่ะ มาแล้วเหรอ
ถ้าเกิดว่าเรา
แบทขึ้นไปข้างบนน่ะแต่มีตกลงมาข้างล่าง
มัน ก็มามีไม่กดปุ่มคำว่านั่งอ่ะ ตัวสีเขียวถ้าเราเจอถ้าเราเดินอ่ะแล้วเดินใกล้ปาก ใกล้ใกล้หูมันเราก็จะโดนกินเนี่ย
จะไปยัง
จะไปแล้วแต่แต่รอตัวนี้มันออกไปก่อน
อ่ะ ไหนมันอยู่ตรงไหนอะ
มันได้ยินเสียงแวบแวบ แวบมาไม่เป็นไรไปเลย
ช้าๆดิรอด้วยครับ
ไปแล้ว
ลงลงน้ำไปเหรอ
คือ ตรงไปตรงไปก็ถอยหลัง
โอ้ เจอสิบแล้ว
แล้วก็ มาแล้วเหรอ มาแล้วมาแล้วปิดปิดกล่องตึบ เสียงมามาแล้ว นี่ไงมาแล้วข้ามสะพานมาเลย
ต้องอยู่เฉยๆได้ใช่ไหม
ได้ใช่ ไม่เขาเห็นตัวหนึ่ง เดินไปค่อยๆย่องไป ทำไมกล่องมันมีพอปิดแล้วมันจะเห็นขามันมีเลย ขามันมี ไปต่อ
ยังเปิดไม่ได้เลยนะ
เปิดกล่องแล้ว
เปิดกล่องได้ยัง เปิดกล่องได้แล้วเหรอครับ
เปิดกล่องเลยแล้วครับผม
รอด้วย ยังเราสองคนยังหาหลอดไฟไม่เจอเลย เพื่อนหากันไปได้สิบสี่หลอดแล้ว แล้วอยู่ไหนอะครับ
เบ็ดอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำพี่มันปิดกล่องอยู่ครับ
ไปช่วยเพื่อนหาเร็ว
ก็ได้ครับเดี๋ยวออกก่อนนะออกแล้วครับ ไม่ต้องเข้า เจ้าเป้าเต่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 า ไปกันเลย มาแล้วมาแล้วปิดปิด ปิดปิด
เกือบ
คือเรือ
เกือบไม่ทันเกือบตายแล้วค่ะ
คลิปสิบหกนาทีเนี่ยเราจะผ่านไหมเนี่ย
ก็เอาให้ได้ยี่สิบห้าให้ได้ให้ผ่านด่านเนี่ย
เดี๋ยว อี พี สองเรามาเก็บอันที่สองหรอเดี๋ยว อี พี สองเรามาเล่นต่อ
ไปเราไปช่วยเพื่อนหาให้
เดี๋ยว อี พี สองเรามาเล่นต่อใช่หรือไม่
โอ้มีเก็บอ้าวทำไมมีตายอีกแล้วอ่ะ
มามีเปิดกล่องไปนิดนึงแล้วแล้วมามีก็นะครับแล้วไอตัวปีศาจมันก็เห็นว่าเปิดกล่องนิดนึงแล้วก็
ปิดกล่องไม่ทันตายอีกแล้วครับท่าน
ตอนนี้ต้องอยู่นิ่งๆต้องอยู่นิ่งๆถ้าอยู่ไม่นิ่งโดนกินแน่
แต่ช่วยเพื่อน
เอ้า
อ้าว ตายเหรอ
ตาย
โอเค
คุณตาย
โอเค สรุปแล้วเมื่อกี้ช่วยเพื่อนไม่ได้เลยสักอันเพื่อนเก็บไป ยี่สิบสามโอ้โหอีกแค่สองอันก็ ชนะแล้วอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว อี พี สองเรามาเล่นต่อใช่ไหม
ค่ะงั้นเราจะจบ อี พี หนึ่ง
อืม
chapter หนึ่งกับสองได้เล่นหน่อยนึง ไว้แค่นี้
อืม เฮ้ยมามีเดี๋ยวเราถ่าย
ครับ
มามีเดี๋ยวเราถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายต่อคลิปนี้
ลาเพื่อนๆก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์อะไรกัน
คอมเมนต์ให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะคะ
นะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปเล่นแบบไหนมาลุ้นกัน
อืม อืม
สำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บายบา
บ๊ายบาย
ย